เอาสั่งอะไรนี้เออโอเคโอเคโอเค ดีมากดีมาก มีอะไรบอกนู่นกาแฟน้ำร้อนอยู่ข้างใน
เออให้มันอยู่ข้างในนั่นแหละ
เออ กินแล้วก็จะได้เสิร์ฟ เชิญค่ะเชิญนั่งเลยค่ะโอ้ยอาจารย์ดูดิเสิร์ฟตัวเอง โอ้สุดยอดสุดยอดดีมากดีมาก อาจารย์นั่งเลยนั่นจานนั่นช้อน นั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวตักอันนี้ไปก่อนเลยก็ได้
อ๋อโอเคโอเค เอาที่สบายใจ อร่อยไหมคะ สุดยอด อร่อยไหมจ๊ะ
จ้ะอร่อยจ้ะ
อย่าเพิ่งห่อนะ จนกว่างานจะเสร็จ เพราะว่ากินได้รอบสองรอบกินเต็มที่ อร่อยไหม
ระยะ
เอา เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีกินนี่ มานั่งโต๊ะเลยนั่งโต๊ะเลย พี่แดงไม่นั่งโต๊ะกิน
อ่ากินไปก่อนให้เขาก่อนให้เขากินก่อนน่ะนะ
อร่อยไหมคะ ไม่ได้งานนี้ต้องเป็นดารา เพราะว่าผู้กำกับยืน เอาแซบอาม อาม อาม อร่อย โอเค ว่าไงคะคุณนายผู้ใหญ่ จ้า ขอบคุณ